แปดพฤติกรรมที่ทำลายข้อเข่าของคุณ โดยที่คุณไม่รู้ตัว มีอะไรบ้างไปดูกันนะครับ หนึ่ง นั่งไขว่ห้าง คนที่นั่งไขว่ห้างเป็นประจำจะส่งผลระยะยาวคือทำให้กระดูกสันหลังคด เพราะการทิ้งน้ำหนักไปที่ก้นทั้งสองข้างไม่เท่ากัน จะทำให้กระดูกโค้งงอ และจากการที่หัวเข่าถูกบิดผิดรูป ยังส่งผลโดยตรงต่อกระดูกเข่า ถ้าลองสังเกตดูจะเห็นว่าเข่าข้างที่ไขว้ไว้ข้างบนจะปวดก่อนจริงไหมครับ ใครที่ติดนั่งไขว่ห้างเลิกได้ก็เลิกเสียนะครับ สอง นอนคุดคู้บนที่นอนที่นุ่มเกินไปนะครับ เมื่อก่อนผมชอบนักหนาเลยท่านอนที่ถนัดของผมก็คือนอนคุดคู้มือจุกวางขา และก็คลุมโปงด้วยนะครับท่านอนที่ถนัดของผม แต่หลังจากที่ผมรู้ว่ามันมีโทษอย่างไรนะครับ ผมก็ปรับเปลี่ยนนะครับ ตอนนี้เปลี่ยนมาเป็นนอนหงายแล้วนะครับ ใครที่ยังนอนคุดคู้อยู่ก็เลิกเสียนะครับ สาม นั่งยองๆเป็นเวลานาน คนที่ชอบนั่งยองทำกิจกรรมต่างๆ ทำให้มีโอกาสเป็นข้อเข่าเสื่อมได้ง่ายกว่าคนทั่วไป เพราะท่านั่งยองเป็นท่าที่ข้อเข่าถูกบีบอัดมากที่สุดนะครับ และที่น่าเป็นห่วงที่สุดก็คือผู้สูงอายุที่ยังใช้ส้วมอาชักโครกแบบนั่งยองอยู่นะครับ อ่านี้ควรปรับเปลี่ยนเป็นแบบโถนั่งสูงนะครับ สี่ ยืนบนส้นสูงทั้งวัน บางอาชีพนะครับต้องแต่งตัวแบบดูดีนะครับ ต้องสวมส้นสูงนะครับ แล้วก็ต้องยืนอยู่ทั้งวันนะครับ เช่น พี ซี เครื่องสำอางนะครับ การยืนอยู่บนส้นสูงทั้งวันนะครับทำให้มีโอกาสเป็นข้อเข่าเสื่อมได้ง่ายนะครับ เพราะการยืนบนส้นสูงน้ำหนักตัวจะเทไปที่ปลายเท้าด้านหน้านะครับ แทนที่จะเป็นที่ส้นเท้า แถมกระดูกสันหลังก็ต้องทำงานหนักนะครับ เพราะว่าต้องเกร็งอยู่ตลอดเวลา แค่นั้นยังไม่พอนะครับ ยังทำร้ายข้อเข่าที่กดลงผิดที่อีกด้วยนะครับ ถ้าเลี่ยงไม่ได้จริงๆก็ควรพักเท้าบ้างนะครับ ถอดรองเท้าออกแล้วก็ยืนธรรมดานะครับ ข้อที่ห้า ดื่มน้ำอัดลมทุกวัน เมื่อคุณดื่มน้ำอัดลมเข้าไปหนึ่งกระป๋องนะครับ จะทำให้ฟอสฟอรัสเพิ่มจากเดิมสูงถึง สี่สิบ มิลลิกรัม จึงทำให้ร่างกายต้องดึงแคลเซียมจากกระดูกมาทำให้ฟอสฟอรัสสมดุล และนี่คือเหตุผลว่าทำไมคนที่ดื่มน้ำอัดลมทุกวัน จึงทำให้เป็นโรคกระดูกพรุน หก เล่นฟุตบอล การเล่นกีฬาเป็นสิ่งดีมีประโยชน์ แต่ว่ากีฬาบางประเภท จะทำให้มีโอกาสบาดเจ็บและก็เป็นโรคข้อเข่าเสื่อมได้ง่าย กว่ากีฬาทั่วไปครับ อย่างเช่นฟุตบอล ทั้งบาดเจ็บจากการหกล้ม ทั้งบาดเจ็บจากการปะทะกัน สารพัดสารพันนะครับ แต่อย่างว่าละครับ คนที่เขาชอบเราก็ไปห้ามเขาไม่ได้นะครับ ข้อที่เจ็ดนะครับ ดื่มกาแฟเยอะเกินไปนะครับโอ้บางคนนะครับ ดื่มตั้งวันละ ห้าถึงหก แก้วนะครับ อันนี้น่ากลัวนะครับ เพราะจากการวิจัยก็พบว่านะครับ คาเฟอีนในกาแฟนะครับ อาจจะไปยับยั้งการดูดซึมแคลเซียมเข้าสู่ร่างกายนะครับแค่นั้นมันยังไม่พอนะครับ มันยังช่วยขับแคลเซียมออกทางปัสสาวะอีกด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นคนที่ดื่มเยอะๆนะครับ ก็ควรเพลาลงบ้างนะครับ เดี๋ยววันละแก้วสองแก้วก็พอนะครับ พฤติกรรมข้อที่แปดนะครับ นั่นคือปล่อยให้อ้วนน้ำหนักเกินนะครับ เราจะดูอย่างไรล่ะครับว่าน้ำหนักเกิน หรือไม่นะครับ วิธีการง่ายๆนะครับที่คุณหมอบุญชัยท่านบอกไว้นะครับ นั่นคือนะครับ เอาส่วนสูงลบด้วยร้อยนะครับ เหลือเท่าไหร่นั่นคือน้ำหนักของคุณนะครับ ใช้มาตรฐานเดียวกันเลยนะครับ ไม่ต้องเลือกว่าเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย แปดข้อที่กล่าวมาทั้งหมด คือพฤติกรรม ที่ทำลายข้อเข่าโดยที่คุณไม่รู้ตัวนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ ลดละเลิกเสียนะครับ ถ้าไม่อยาก ข้อเข่าเสื่อมก่อนวัยอันควรนะครับ โรคข้อเข่าเสื่อมนะครับ ถ้าเป็นขึ้นมาแล้วการรักษาก็ยากนะครับ มันต้องใช้เวลาหรือไม่ก็ต้องใช้เงินค่อนข้างสูงนะครับ ที่ดีนะครับเราควรป้องกันไว้ก่อนนะครับ แล้วจะมีวิธีป้องกันอย่างไรนะครับ พบกันคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ